สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้ว ตอนแรกว่าจะไม่มา แต่ก็มาอยู่ดีแหละ เพราะว่าคิดถึงทุกคนไง ในเวลา 11 โมงครึ่งที่เรากำลังจะนอนค่ะ คนอะไรนอน 11 โมง ก็คนอย่างฉันนี่แหละ ก็คือจะมีแมวมาคอยนอนด้วย ก็มานอนตรงขา ใช่ค่ะ และนี่ก็คือเสี่ยวไป๋ เมื่อไม่กี่วันก่อนอากาศยังค่อนข้างร้อน แมวก็จะไม่มานอนด้วย แต่วันนี้อากาศเย็นสบายค่ะ เจ้าเสี่ยวไป๋ก็เลยได้มานอนด้วย การนอนของเขาก็นอนได้เหม่อมาก ยังกับคนอกหัก ก็นอนด้วยกันสักพักนึง พอถึงเวลาที่เราต้องออกไปข้างนอก ก็มาเจอค่ะ เจ้าเสี่ยวฟูไปทำอะไรเขา น้องจอยประจำบ้านไปขู่แค่แค่แค่ใส่เขา ระวังเถอะ เขาจะใส่คืนนะ น้องจอยเขาจะแก่กว่าฟูประมาณ 5-6 ปี กลับมาสู่สภาพแวดล้อมบ้านเรา และนี่ก็คือเจ้าเสี่ยวอ้ายค่ะ บ้านฉันมีพื้นที่ปูนแค่นี้แหละค่ะทุกคน แมวก็จะเลยมานอนตรงนี้ ไก่ทอดสีส้มๆ กับแมวสีส้มๆ ช่างน่ากินจังเลยค่ะ เจ้าเสี่ยวฟูตั้งใจจะกินด้วยกับเรา แต่ว่าจะไม่ให้แกหรอกฟู เพราะว่ามันมีน้อยเดียว เฮ้ย มันก็ไม่ได้ใช่ปะทุกคน เราก็ต้องกินอ้างแมว เพราะว่าเราเป็นทาสที่จิตใจดี กินไปก็บอกไป เฮ้ย มันอร่อยจังเลยฟู น่าเสียดายมากเลยที่แกไม่ได้กิน ล่าสุดเหมือนงอนเรา อ้าว ไปกวกไปกลิ้งอะไรตรงขอนไม้ ดีนะนี่ที่ไม่ตก อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ เมื่อกี้คือไปโชว์กายกรรมให้ดูว่าให้ฉันกินได้ไหม แม่เราจะไม่ให้เราก็จะเป็นคนบาปใช่ไหมทุกคน ให้นิดนึงก็ได้อะ เพราะว่าเดี๋ยวผู้ชมจะให้ว่า เอ้ย แกก็เป็นคนจิตใจบาปเหลือเกินนะ แกไม่ให้แมวแกกินเลย เอานี่ก็แบ่งครึ่งไปให้แล้ว แต่เขาไม่กิน เพราะว่าอะไรรู้ไหม มันมีน้ำจิ้มไก่ โอ้ย เราก็เลือกมาจริงๆเลย น้ำจิ้มไก่เผ็ดแค่นี้ให้กินก็ไม่กิน แต่ในแขนฉันก็เต็มไปด้วยของกินค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวหลามแล้วก็ข้าวโพด เธอดูสิ แมวแต่ละตัวเดินมาหาแบบไม่ต้องเรียกค่ะ แต่ตอนที่เราเรียกแทบตายก็ไม่มา พอเรามีของกินในมือเท่านั้นแหละ เดินมาอย่างไว เอาหญิงสาวผู้แข็งแกร่งแต่มีความบ้องแบ๊วอยู่ในโต ก็คือมานั่งผู้เดียวเขารอแบบนี้ล่ะ ทักท้วงอะไรนิดนึงไม่ได้ค่ะ วิ่งหนีอย่างไว อ้ายก็คืออ้าย อ้ายไม่ได้คือใครเลย โอ้ย พอมาอยู่ในห้องเราเท่านั้นแหละ มันเขี่ยหาอะไร ถามจริงเสียงพากย์วันนี้แปลกไหม ที่แปลกก็เพราะว่าคือพากย์อยู่ข้างนอก แล้วคือพากย์เสียงดังไม่ได้ค่ะ ชาวบ้านเขาก็อยู่แถวๆนี้ อ่ะ ทุกคนไปดีกว่านะ จะไม่จบ 2 นาทีครึ่งหรอกนะ จะจบที่ 2 นาทีเป๊ะนี่แหละ ไปค่ะทุกคน ลาไปกับเสี่ยวอ้ายเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บายบาย ดูความ โอ้ย ขี้ตา ขี้ตาเต็มหน่วยตามาก เจ้าเสี่ยวอ้ายฉันนะ